สวัสดีครับเป็น ตอนนี้เป็นงาน แข่งเป็นหมู่บ้านนะครับ ระหว่างลอยกระทงนะครับผม ก็เลย จัดงานกีฬากันขึ้นมาระหว่าง3หมู่บ้านครับเป็นบ้านกกอก กกตูมก็หมู่1กับหมู่14ครับ3หมู่บ้าน ตอนนี้เป็นเกมที่2แล้วนะครับ จัดที่โรงเรียนนี้ผมเคยมาเรียนจนจบป.6 มาแล้วครับ อันนี้ก็เป็น คณะของเด็กๆนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ด้วยครับวันนี้ที่มาแข่งกัน ตอนนี้เป็นเกมที่2แล้วนะครับ เราก็ไม่หาที่วางกันก่อนครับ เกมแรกไม่รู้ใครชนะแล้วนะครับแต่ตอนนี้เกมที่2เป็นลูกเกรงใจนะครับ <laughs> เดี๋ยวตอนนี้มาดูวอลเลย์บอลก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงเย็นค่อย มาดูขบวนแห่กันนะครับ แห่จากหมู่14มาจนถึง อยู่ใกล้ไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นการแข่งขันเดี๋ยววอลเลย์บอลเขาจะถูกเรา
ออกจากครับออกจาก ออกจาก มูลสีครับ
ป๊อป
ขอบคุณคณะกรรมการสถานศึกษานะครับที่ให้กำลังใจนะครับ เจ้าพ่อใหญ่เจสปอร์ตเจ้าพ่อใหญ่ใจดีนำทีมโดย ครูแจง ผมเชิญ